สวัสดีครับพบกับสุรุคาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ว้ายคือเป็นจังสี่พี่น้องมึงซื้อมาพลิกลิ้นบ่ได้ได้บักเซตโก้ ตลาดแตกนะครับสื่อบ้านเกิดคอนเฟิร์มเชสโก้ยูเทิร์นซบนิวคาสเซิลปาดหน้าแมนยูในคืนเดียวว้ายคือเป็นจังสี่วะโอ้ยเนาะคนเฮาก็ได้สมการตลาดการนักเตะจริงๆนะฮะเมื่อทุกอย่างพลิกผันในชั่วข้ามคืนเลยนะฮะเบนจามินเชสโก้ยอดกองหน้าจากอาบาริซิกที่ตกเป็นหมายอันดับที่หนึ่งของแมนยูมาตลอดกลับเปลี่ยนใจเลือกย้ายไปร่วมทัพสาลิกาดงนิวคาสเซิลแบบสุดช็อกและมีรายงานล่าสุดว่าได้รับข้อเสนอ ส่วนตัวที่ดีกว่าแมนยูยื่นให้นะฮะว้ายบักฮานี่มันสับขาหลอกตัวเป็นไปน้องเฮ็ดไปตัวเทียบแล้วปะตอนนี้สถานการณ์ที่ดูเหมือนจะลงเอยด้วยการที่เชสโก้จะได้สวมเสื้อปีศาจแดงในเร็ววันนี้ แต่ต้องกลับตลปัดหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับกูก็เตรียมตัวบ่ทันนะพี่น้องพลิกหน้ามือเป็นหลังตีนเสยเลยเมื่อเดโลนะครับสื่อในประเทศสโลวีเนียบ้านเกิดของนักเตะรายงานเป็นเสียงเดียวกันว่าก็น่าฟอนร้อนแรงได้ตัดใจเลือกอนาคตใหม่ในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คทั้งทั้งที่ตกลงว่าจะย้ายไปซบแมนยูแล้ว บอกปอบมึงเอ้ยมาพลิกลิ้นวินาทีสุดท้ายข่าวดังกล่าวนั้นสอดคล้องกับการรายงานจากซาซาตาโวริเอลีนักข่าวชื่อดังที่รู้ว่านิวคาสเซิลได้ยื่นข้อเสนอส่วนตัวที่ยากจะปฏิเสธในเรื่องของค่าเหนื่อยเข้ามาในนาทีสุดท้ายทำให้นักเตะและทีมงานตัดสินใจไฟเขียวให้สาลิกาดงเดินหน้าปิดดีลกับอาบาเลซิกต้นสกัดในทันทีโดยการปะหน้าคำประวัติศาสตร์นี้นะครับถือว่าเป็นข่าวร้ายสุดๆสำหรับแมนยู ที่พลาดเป้าหมายสำคัญเป็นด้านจิตใจแต่ในทางกลับกันนี่อาจกลายเป็นข่าวดีสำหรับคู่แข่งตลอดกาลอย่างลิเวอร์พูลไปโดยปริยายเพราะล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลกำลังจะคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซักนั่นทำให้เชสโก้จะมาแทนที่อเล็กซานเดอร์อิซัก เรียกได้ว่าเพียงแค่คืนเดียวก็สามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้จริงๆนะฮะแฟนบอลต้องจับตาดูกันต่อไปว่ามหากาพย์การย้ายทีมของเบนจามินเชสโก้จะไปสิ้นสุดที่ตรงไหนนะฮะโอ้โห เฮ็ดไปตัวทีอ้าวก็แล้วแต่มึงบ่อยากมาไงจะสิมาเลือกเงินหลายก็เอาแล้วแต่กูบ่มีอันเอียงไปต่อรองมึงดอกบักเซตโก้เอ้ยพี่น้องเอ้ย ด่วน ช็อกตลาดแมนยูพร้อมปล่อยยืมโอนาน่าแล้วนะครับเพื่อเปิดทางล่าลายเซ็นดอนลาลูมาเฝ้าเสาหาละฟาวเฮ็ดฟาวเฮ็ดให้มันแล้วองเรวนามันบ่ไหวแล้วพี่น้องเอาดอนลาลูมาดีกว่า สันสะเทือนแคมป์ปีแสดงนะครับแมนยูกำลังพิจารณาแผนการสุดพลิกผันด้วยการเปิดรับข้อเสนอปล่อยยืมตัวองเรโอนาน่าผู้รักษาประตูมือหนึ่งเพื่อเปิดทางให้กับการสัญญาระดับโลกอย่างจานลุจิดอนลาลูมา นายทวันทีมชาติอิตาลีจากปารีสแซงต์แชร์แมงเข้ามาคุมประการด่านสุดท้าย กระแสข่าวร้อนแรงปะทุขึ้นหลังจากฟอร์มการเล่นของโอนาน่าตลอดสองปีที่ผ่านมายังคงเต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถามตรงเป็นตุงยิ่งหลอดหูดากหลอดจักรแห่กูก็เห็นมาแล้วประกอบกับอาการบาดเจ็บล่าสุดทำให้บอร์ดบริหารของแมนยูหันมาทบทวนกับตำแหน่งนี้อย่างจริงจัง ทำไมต้องปล่อยยืมตัวโอนาน่าแผนการนี้ถูกมองว่าเป็นทางออกที่ชันฉลาดที่สุดในเวลานี้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการตลาดการสแกนนักเตะอย่างเกรแฮมเบลลี่ชี้ว่าการขายโอนาน่าขาดทุนในช่วงสมัยนี้เป็นเรื่องยากและซับซ้อนแต่การปล่อยยืมตัวนั้นคือทางเลือกที่เป็นไปได้สูงเพื่อลดภาระค่าเหนื่อยมหาศาลและสร้างพื้นที่ว่างสำหรับการเข้ามาของผู้เล่นคนใหม่ โอกาสทองในการคว้าดอราลูมา จะว่าทุกอย่างดูจะเป็นใจนะครับเมื่อเปเชเพิ่งคว้าผู้รักษาประตูคนใหม่และพร้อมที่จะปล่อยตัวดอราลูมาที่เหลือสัญญาปีเดียวออกจากทีมทำให้มีรายงานว่านายทวารระดับท็อปของโลกรายนี้ถูกเสนอชื่อให้กับแมนยูโดยตรง เบลลี่กล่าวเสริมว่าโอกาสที่จะได้ยกระดับผู้เล่นไปสู่หนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกเป็นสิ่งที่ยากที่จะปฏิเสธและแมนยูกำลังพิจารณาเรื่องนี้อย่างจริงจัง บทสรุปสถานการณ์ปัจจุบันไม่ว่าตามหน้าสื่อโอนาน่าจะยังคงเป็นมือหนึ่งของทีมเมื่อหายจากอาการบาดเจ็บแต่สถานการณ์ทั้งหมดพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงได้ในทันทีหากปีศาจแดงสามารถเร่งเครื่องปิดดีลดอราลูมาได้สำเร็จภายในสิ้นเดือนนี้ อย่างไรก็ตามแฟนบอลยังต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดนะครับว่าเป้าหมายหลักอันดับหนึ่งของสโมสรยังคงเป็นการเสริมทัพในตำแหน่งกองหน้าและกองกลางการตัดสินใจซื้อผู้รักษาประตูจะขึ้นอยู่กับงบประมาณที่เหลืออยู่แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าข่าวนี้ได้สร้างแรงกระเพื่อมและความน่าตื่นเต้นให้กับตลาดการนักเตะในช่วงโค้งสุดท้ายได้อย่างมหาศาลนะครับ ด่วนกระเป๋าตุงอีกแล้วแมนยูเล็งฉายเกมเยือนของทีมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดดูดเงินเข้าสโมสรอีกทาง เป๋าตุงอีกแล้ว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับหาเงินเก่งมากเมื่อพวกเขาเล็งฉายเกมเยือนของทีมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเพื่อดูดเงินเข้าสู่สโมสรอีกทางนะครับ กระเป๋าตุงอีกแล้วนะครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังในศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษภายใต้การนำทัพของรูเบน อโมริมผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสหาเงินเก่งมากๆจริงๆพวกเขาปิ๊งไอเดียเล็งฉายเกมเยือนของทีมที่สนามเหย้าโอลด์แทรฟฟอร์ดเพื่อหาเงินเข้าสู่สโมสรอีกทาง รายงานนี้ได้รับการเปิดเผยจากเมลสปอร์ตครับที่ระบุว่าไอเดียบรรเจิดที่ทางยักษ์หลับสีแดงแห่งเมืองแมนเชสเตอร์คิดขึ้นมานั้นจะรังสรรค์บรรยากาศคล้ายๆกับผับบาร์ที่มีอาหารและเครื่องดื่มแบบจัดเต็มสนนราคาที่ ยี่สิบห้า ปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันแปดสิบเก้า บาทซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่แพงจนเกินไป สำหรับปีศาจแดงนะครับมีคิวจะลงเล่นเกมเยือนอย่างเป็นทางการในพรีเมียร์ลีกในวันอาทิตย์นี้ ยี่สิบสี่ สิงหาคมลูกทีมของรูเบน อโมริมกุนซือชาวโปรตุเกสจะไปเยือนเจ้าสัวน้อยฟูลแลมฟาดแข่งกัน ยี่สิบสองจุดสามศูนย์ นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับ โอ้ยมึงเสียมาเปิดหยังเดี๋ยวสนามมึงหยามึงก็สิจ่ายดอกโอ้ยเฮ็ดไปทุกทีแล้วพี่น้องเอ้ยว่าตอนนี้เอาเงินมาสั่นเอาเอาเอาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดมันได้เงินก็ดีดอก ข่าวนี้ก็อยากหัวแต่พี่น้องแมนยูอาศัยจังหวะชุลมุนทาบขวาแข้งสถิติโหดร่วมทัพ มาแต่ใส่เอกว่าไว้ตัวเทียบและแรงข่าวก็ได้ ปีศาจแดงแมนยูนะครับอาศัยจังหวะชุลมุนทาบขวาดาวเตะสถิติโลกมาร่วมทัพฟลอเรนซ์แพทเทนเบิร์กนะครับนักข่าวของสกายสปอร์ตเยอรมนีรายงานว่าปีศาจแดงทำการทับทามคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าทีมชาติสวีเดนของสาลิกาดงนิวคาสเซิลในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาแต่ถูกนักเตะปฏิเสธเพราะต้องการย้ายไปลิเวอร์พูลเท่านั้น อิซักที่ซัดไปยี่สิบเจ็ดประตูกับหกอาซิสต์จากสี่สิบสองเกมในฤดูกาลที่ผ่านมาแสดงความชัดเจนว่าต้องการย้ายออกจากนิวคาสเซิลในช่วงซัมเมอร์นี้และเมื่อวานนี้ลิเวอร์พูลก็ได้ยื่นข้อเสนอเบื้องต้นหนึ่งร้อยสิบล้านปอนด์เมื่อรวม add-on เพื่อขอซื้ออิซักอย่างเป็นทางการแล้วแต่ถูกนิวคาสเซิลปฏิเสธในทันทีเพราะต้องการค่าตัวหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์เท่านั้นอย่างไรก็ตามครับแพลตเทนเบิร์กรายงานว่าแมนยูแอบเข้ามามีเอี่ยวในดีลนี้ด้วย แต่นักเตะต้องการแค่ลิเวอร์พูลเท่านั้นแพลตเทนเบิร์กระบุนะครับว่าอเล็กซานเดอร์อิซักยืนยันว่าเขาต้องการย้ายไปลิเวอร์พูลเพียงทีมเดียวเท่านั้นแม้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะทำการทาบทามอิซักในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาแต่อิซักปฏิเสธเขาต้องการแค่ลิเวอร์พูลเท่านั้น แคมป์ของนักเตะยังคงมองโลกในแง่ดีว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงในตลาดการนักเตะครั้งนี้ได้เงื่อนไขส่วนตัวของอิซักกับลิเวอร์พูลจนถึงปี สองพันสามสิบเอ็ด เสร็จสิ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ว้าวเวตูเทียบนักข่าวนี่บ่แม่นดอกครับพี่น้องอิซักมันมันอันคุยกับลิเวอร์พูลอยู่แมนยูบ่ได้ ไปอันมองมันเลยครับพี่น้องเอ่ยเดี๋ยวไปเสื้อข่าวนี่เดี๋ยวผมยังหัวอยู่ นี่คือส่วนข่าวแมนยูนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่สองสิงหาคมนะครับ